กูบอกมึงว่าจังไดกูถามเนี่ยกูบอกสู้ว่าจังไดว่าอยู่บ้านอย่าสิสร้างความรำคาญอย่าสิสร้างมึงเห็นบ่นี่มึงสภาพนี่มึงว่ากูซื้อมาจากบาทกูถามก่อน กูซื้อมา8-90แต่ทำบ้านน่ะเลี้ยงสูน่ะก็ลำบากแล้วเข้าใจอยู่บ่ มึงกินคือบ้านคือเมืองกูก็บ่ว่าแล้วมึงก็มากินผลหมากรากไม้กูกินข้าวกับหยังก็แล้วนี่มึงมาสร้างนี่มึงว่ามันได้หยังเอามึงกัดแล้วมึงได้หยังเอากูถามมึงเอา มึงได้หยัง ต่อไปนี่นะแต่อีใดบักใดเนี่ยมึงกัดเนี่ย กูเห็นกูจะเอาเกิบเนี่ยตีปากมึง มึงเข้าใจบ่กูจะเลี้ยงขึ้นสมัยโบราณเลยตีปากกูมึงโลด บ่มึงเคยฟังบ่ บ่ได้ฟังหยังเลยนั่งมึงนั่นนี่ มึงยังบ่กระตุ้นสมองพวกมึงอย่าบ่ลุก ง่วยนั่งลง ฟังนี่ที่บ่แม่นว่าสิอยู่ซื่อๆฟังกูนำ โอ้ บ่นั่นมึงบ่แม่นทะลุหูซ้ายหูขวา เออ